ครับผมสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 10 มกราคมนะฮะ ก่อนอื่นบิ๊กจอร์สขอสรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับ ใน YouTube เมื่อคืนที่บิ๊กจอร์สให้ไปนะครับ บิ๊กจอร์สให้นี่ครับ AS โรม่าครับ หน้า YouTube นะฮะ พบยูเวนตุสนะครับสูงแรก1ลูก จบที่ 1-1 นะฮะ บอลสกอร์สูงจริงด้วยครับเห็นไหม 3-4 ครับ7ลูกเลยครับครึ่งหลัง เต็มเกมกินเต็มนะครับสำหรับหน้า YouTube นะครับกินเต็มครับ และสำหรับใน Facebook ของ Big George ครับนี่ฮะ Big George ให้อินเตอร์มิลานกับเวโรนาไปครับ สูงแรก1ลูกนะครับเตะ ตี 2:45 เหมือนกันนะฮะเรามาดูกันครับ อินเตอร์มิลานนี่ครับ 1-1 ครับสูงแรก1ลูกกินเต็มครับเวโรนานี่ครับ ยกนะครับจบที่ 0-1 นะครับ แต่รู้สึกจะเป็นบอลสกอร์สูงหมดครับ3เม็ดหมดเลยนะฮะดูครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับและสำหรับวันนี้ฮะ บิ๊กจอร์ดมีทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆนะครับวันนี้บิ๊กจอร์ดจะแนะนำบอลนี่ครับลีกเดอร์ฝรั่งเศสนะครับฝรั่งเศสลีก2นะฮะคู่ระหว่าง นี่ฝรั่งเศสลีก2นะฮะ คู่ระหว่างตูลุสอันดับ2นะฮะพบนองซี่อันดับ20นะฮะคู่นี้เตะกันเวลา 2:45 นะครับ เรามาดูสถิติของ2ทีมนี้กันครับ นี่ครับ ศึกนองซี่จะเหนือกว่านะครับ2นัดหลังสุดนะครับชนะ 4-0 ชนะ 4-1 เห็นไหมนี่ฮะ และเขาเป็นเจ้าบ้านนะครับนัดนี้นะฮะ เรามาดูกันครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ5เสมอ4แพ้1เกมนะฮะ และเขามีสูงแรกทั้งหมด5เกมมี5เกมที่ เห็นไหมฮะที่เสมอ 0-0 นะฮะ นี่ครับ สกอร์เขา แล้วเรามาดูทีมเยือนครับ นี่ทีมเยือนอยู่นี่ฮะ หนองซี่ครับ10นัดหลังสุดนะครับชนะ3เกมเสมอ3แพ้ถึง4เกมนะฮะ เขามีสูงแรกทั้งหมด7เกมครับมี3เกมที่เสมอ 0-0 นะครับคู่นี้นะครับเจอกันนะครับบิ๊กจอร์จคิดว่านะครับ งูเหลือมเชือกกล้วยนะฮะ ยังไง เขาแลกกันอยู่แล้วครับ เรามาดูอันดับของเขาด้วย นี่ เห็นไหมครับ แข่งเหมือนกันแข่งเท่ากันนะครับ19นัดนะครับ หนองซี่มี12แต้มนะครับ ตูรุตมี37นะครับรองจากฝูงนะครับอยู่แต้มเดียวเองครับ ฟันธงครับคู่นี้บิ๊กจอร์จเลือกกดสูงแรกนะครับในราคา 0.75 ครับ คู่นี้นะครับ รอสัก 5 นาทีนะครับ ราคา 0.75 ราคาน้ำจะสวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้ราคาน้ำค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ โต๊ะเปิดมาน้อยครับ แนะนำให้กด 1 ลูกไปก่อนแล้วรอสัก 5-10 นาที กด 0.75 ย้ำเข้าไปครับ เพราะว่าครึ่งแรกยังไงก็มีสกอร์ครับ ฟันธงครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP ของ Big j o s นะครับ กลุ่มนี้ฮะ นี่กลุ่มกดบอลสดกลุ่มให้ทีเด็ดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ๊ดาวเหมยลี่ พี่เป็ดบังมีนนะฮะ คุณอิด นี่อยู่ในนี้ฮะ ที่เขาให้ทีเด็ดกันครับ นี่ทีเด็ดพี่เป็ดเมื่อคืนครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม VIP กลุ่มนี้นะครับ ของ Big j o s แอดไลน์มาครับไลน์ Big j o s อยู่ท้ายคลิปนะครับ joss_88 นะครับไลน์ Big j o s นะฮะ แอดไลน์มาครับ Big j o s ดึงเข้ากลุ่มฟรีฮะ และสำหรับวันนี้ Big j o s ต้องขอตัวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Big j o s ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ